ไวพจน์ของจตุราริยสัจ อีกนัยยะหนึ่ง ทรงแสดงด้วยคำว่าอันตะ ภิกขุทั้งหลายอันตะสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ อันตะคือสักกายะ อันตะคือสักกายะสมุทัย อันตะคือสักกายนิโรธ อันตะคือสักกายนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลายอันตะคือสักกายะเป็นอย่างไรเล่า ควรจะกล่าวว่าได้แก่อุปทานขันธ์ห้า ห้าอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือรูปูปาทานขันธ์ เวทนูปาทานขันธ์ สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอันตะคือสักกายะ ภิกขุทั้งหลายอันตะคือสักกายะสมุทัยเป็นอย่างไรเล่า คือตัณหาอันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีก ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติทำให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ตัณหาเหล่านี้คือกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอันตะคือสักกายะสมุทัย ภิกขุทั้งหลายอันตะคือสักกายนิโรธเป็นอย่างไรเล่า คือความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือความสละทิ้งความสลัดคืนความปล่อย ความทำให้ไม่มีที่อาศัยซึ่งตัณหานั้นนั่นแหละ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอันตะคือสักกายนิโรธ ภิกขุทั้งหลายอันตะคือสักกายนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์8ประการนี้เองกล่าวคือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอันตะ คือสักกายนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลายอันตะสี่อย่างเหล่านี้แล